โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด มีเสียงประกาศงานกฐินจากลำโพงวัดลอดผ่านเข้ามาหน้าโรงพยาบาล ในตัวโรงพยาบาลมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือ จัดบัตรคิวให้ผู้ป่วยที่มารับการรักษา หมอออน แพทย์จบใหม่อายุ 26 ปี กำลังเดินตรวจวอร์ดอายุรกรรมด้วยฝีเท้าที่หนักอึ้ง ภาพคนไข้ล้นเตียงจนต้องนอนเตียงเสริมตามทางเดิน กลายเป็นภาพที่ชินตา กลิ่นยาและน้ำยาฆ่าเชื้อคลุ้งเคล้าไปกับเสียงร้องครวญคราง และเสียงเครื่องช่วยหายใจที่ทำงานไม่หยุด เธอกับเพื่อนร่วมงานทำงานเกินเวลาทุกวัน จนแทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง ลุงเหยินเดินมาตัวคนเดียวที่แผนกฉุกเฉิน อาการของแกคือไข้สูง ไอ หายใจหอบ หมอออนตรวจแล้ววินิจฉัยว่าเป็นปอดบวม ต้องให้น้ำเกลือและยาปฏิชีวนะ พร้อมสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด อาการลุงเหยินไอแรงจนหน้าอกกระเพื่อมถี่ เสียงหายใจดังคลืดคราดเหมือนมีอะไรอุดตันอยู่ในอก เหงื่อชุ่มทั่วตัวมือเย็นปากซีดคล้ำเล็กน้อยจากการหายใจติดขัด แกพูดได้น้อยเพราะเหนื่อยเกินกว่าจะเอ่ยประโยคยาวๆได้ ลุงเหยินนอนพักฟื้นอยู่หลายวัน โดยมีหมอและพยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิด ทุกคืนก่อนหลับตา แกจะไหว้พระเครื่องที่ห้อยอยู่บนคอ มือสั่นๆพนมเหนืออกพร้อมพึมพำบทสวดเบาๆด้วยเสียงแหบพร่า ขอให้ผู้ขาเศร้าไวๆนะเด้อ สาธุ ใต้เตียงมีเหรียญบาทวางซ่อนไว้หนึ่งเหรียญ ตามความเชื่อของแกหากจะนอนโรงพยาบาลต้องซื้อที่หรือขอขมาวิญญาณเจ้าของเตียงเดิม ที่อาจเคยเจ็บหนักหรือเสียชีวิตไปแล้ว เพื่อไม่ให้สิ่งลี้ลับมารบกวนยามหลับไหล แม้ร่างกายแสนจะอ่อนแรง แต่ลุงเหยินไม่เคยขาดสติหรือศรัทธาในพระเครื่องที่แขวนอยู่ที่อก แกเป็นคนไม่มีญาติ ไม่มีใครมาเยี่ยมในวันที่ป่วย มีเพียงหมอออนและพยาบาลที่ต้องผลัดเวรดูแลกันไป แม้จะเหนื่อยแต่ไม่มีใครปล่อยให้แกอยู่ลำพัง เวลาผ่านไปอาการของลุงเหยินก็ดีขึ้น หมอออนเดินเข้ามาเช็คอาการอีกครั้งก่อนให้กลับบ้าน เธอยิ้มบางๆขณะฟังเสียงปอดผ่านหูฟัง ลุงหายดีแล้วนะคะ ต่อไปห้ามสูบบุหรี่นะลุง อย่าเข้าใกล้ควันเลย เดี๋ยวอาการจะกำเริบอีก ลุงเหยินพยักหน้าช้าๆ พร้อมรอยยิ้มมุมปากที่ดูโล่งใจ ขอบคุณครับคุณหมอ ลุงเหยินเดินออกจากโรงพยาบาลยกมือไหว้พระที่ห้อยบนคอ ของแท้อีหลีหลวงพ่อ ไม่มีใบเสร็จ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีญาติมารับ แต่ใบหน้าของแกกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นใจ นี่อาจเป็นสิ่งเล็กๆที่ลุงภูมิใจ สวัสดิการรักษาฟรีที่คนธรรมดาอย่างเรายังพอมีสิทธิ์ได้พึ่ง ลุงเหยินเดินไปวัดด้วยร่างกายที่แข็งแรงกว่าเดิม แกกราบลงหน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ขอขอบคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ซอยให้ลูกช้างพ้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วย จากนั้นลุงเหยินหยิบเงินในกระเป๋าที่พอมีใส่ลงในกล่องทำบุญหน้าพระ พร้อมเขียนจดหมายขอพร วางไว้ข้างองค์พระอย่างตั้งใจ นางพยาบาลคนหนึ่งที่ผ่านมาพอดี เห็นลุงกำลังกราบไหว้และทำบุญ เธอหยุดมองอยู่เงียบๆ ในใจก็อดน้อยใจไม่ได้ เพราะวันที่ลุงนอนป่วยก็มีแต่หมอและพยาบาลที่เฝ้าดูแล หายาให้น้ำเกลือป้อนข้าวป้อนยาเฝ้าอยู่ข้างเตียงทุกวัน พยาบาลรู้สึกผิดหวังกับชุดความเชื่อที่ผิด การสวดมนต์ การทำบุญจะช่วยรักษาได้ จึงเดินไปที่หน้าจดหมายที่ลุงขอพร พยาบาลได้อ่านถึงกับอึ้ง ขอให้คุณหมอคุณพยาบาลสุขภาพแข็งแรง ถูกหวยรวยเบอร์ มีผัวมีเมียมีครอบครัวที่ซื่อสัตย์ต่อกันเด้อ สาธุ บุญสำหรับลุงเหยินนั้นหมายถึงความสุข สุขที่ได้รับ สุขที่ได้ให้ อะไรที่ทำให้ฮิวใจนั่นแหละคือบุญของลุงเหยิน บางครั้งความศรัทธาอาจดูคลุมเครือในสายตาใครบางคน แต่ถ้าศรัทธานั้นไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ได้เบียดเบียนใคร ก็อย่าไปบังคับให้เขาเชื่อในแบบเราเลย เพราะศรัทธาก็เหมือนเงา จะสั้นจะยาวมันก็ขึ้นอยู่กับแสงของแต่ละคน